สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้เบ็ดของเราก็มีพร้อมส่งนะครับผมเป็นเบ็ดเข้ามาใหม่ งานเหลามือคันสวยๆเหลากลมๆนะครับผม มีพร้อมใช้งานมีเป็นขนาด 1 เมตร คันโค้งและคันตรง จะเป็นเบ็ดเบอร์3นะครับเบ็ดเบอร์3เชือกเบอร์12ครับ รับปลาไซโลนะครับผมตัวนี้เป็นคันโค้งเนาะคันตรงจะเห็นเชือกคันตรงเชือกจะอยู่กับตามลำมือเป็นคันตรงปลายอ่อนนะครับ ครับงานเหลามือคันสวยๆเหลากลมๆนะครับผมเบ็ดใหม่นะครับผม รวมความการมอดให้เรียบร้อย นี่เป็น120เซนติเมตรครับผมนะครับเบ็ดเบอร์2เชือกเบอร์15นะครับผม คันโค้งเช่นกันเชือกเบอร์2โอ้เบ็ดเบอร์2เชือกเบอร์15ครับผมงานสวยๆเนาะอ่ะ คันเบ็ดเหลากลมสวย นะครับผม โอเคถ้าสนใจจิ้มได้ที่ตะกร้าเลยนะครับ FC ครับสวัสดีครับ